สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์แป้นพาเพื่อนๆเกษตรกร มาชมไร่สับปะรดที่ตำบลห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของไร่กันนะครับสวัสดีครับเอาแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมกิติศักดิ์สุวรรณขันธ์ครับ อยู่ห้วยมุ่น อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อืมปลูกสับปะรดเนาะ
ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่เอ่ย
อ๋อประมาณสามสิบกว่าไร่ครับ
ประมาณสามสิบกว่าไร่และบนห้วยมุ่นนี่ส่วนใหญ่สับปะรด
ปลูกสับปะรดครับ
ล้วนๆเลยนะ
สับปะรดล้วนๆครับ
อย่างอย่างอื่นก็พอมีบ้าง
มีบ้างครับ
อ่าเมื่อกี้เราก็ไปสวนทุเรียนมาแล้วเนาะ
ครับ
เออทีนี้ทำกิจการหลายอย่าง ทีนี้ตอนนี้ไอ้สับปะรดเราเนี่ย
ครับ
มันเจอเจอเจอปัญหาอะไร
ปัญหา
เจอปัญหาคือ
ใบแดง
ใบแดง
โรคเน่าโคนเน่า
รากรากเน่าโคนเน่าเนาะ
ครับ ครับ
คือมันมันเป็นเชื้อรา
ครับ
เนาะแล้วพอดีมาเปิด YouTube
ครับ
เจอ อาร์ ดี
ครับ
สองห้าห้าหนึ่ง ก็ต้องการให้ อาร์ ดี เนี่ย
มาช่วย
มาช่วยแก้ไข
ครับ
โรคต่างๆที่มีอยู่บนห้วยมุ่น
ครับ
<laughs> คือจะเป็นรากเน่าโคนเน่า
โคนเน่า
ของสับปะรดหรือว่าทุเรียนเนาะ
ครับ ครับ
อาร์ ดี ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยที่มันสาเหตุมันก็คือว่ามันจะมาจากเชื้อราเนาะ
ครับ
เชื้อราเชื้อราไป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 ที่ไปกินที่รากมัน
กินราก ครับ
ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยถ้ารากไม่สมบูรณ์
ครับ
การหาอาหารการอะไรมันก็ไม่สมบูรณ์มันก็ส่งผลมาถึงทางปลายปลายสับปะรดเนาะ
ไม่
เออใบปลายไหม้มั่งแดงมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้อาดีเราก็จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราให้
ครับ
และมาไล่ไอ้พวกเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยแป้ง
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆหมดไป
ครับ
ทีนี้อัตราส่วนการใช้ของ อาร์ ดี เราคือว่า ถ้าเราผสมน้ำยี่สิบลิตร ก็คือใช้ อาร์ ดี ห้าซีซี แต่สำหรับไร่สับปะรดหรือสวนทุเรียนเนี่ยเพราะมันเป็นจำนวนมาก
ครับ
เราก็ต้องฉีดถังสองร้อยลิตรอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าถังสองร้อยลิตรก็คือใช้ห้าสิบซีซี คือสองฝาเขียว
ครับ
สองฝาเขียวต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
นะสองฝาเขียวนี่มันจะเท่ากับห้าสิบซีซีอย่าเกิน
ครับ
คือไปเวลาเราเทพยายามอย่าให้มันล้น
ครับ
ถ้าล้นนิดก็คือเกิน
ครับ
<laughs> ทีนี้
ต้องพอดี
เออมันต้องพอดีทีนี้ถ้าเกิน แทนที่มันจะไปแก้ปัญหามันก็
ซ้ำเติมอีก
เหมือนกับไปซ้ำเติมใช่ไหม
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นอัตราส่วนการใช้ก็คืออย่างที่ผมบอก ข้อข้อที่ควรระวังก็คืออัตราส่วนอย่าให้เกิน
ครับ ครับ
เนาะเอออย่าให้เกิน
ให้ดีพอดี
อ่ะพอดีถ้าอัตราส่วนมันพอดีรับรอง อาดีเนี่ย ช่วยเกษตรกรแน่นอน
ครับ
เนาะ และที่สำคัญสมมติว่ากรณีที่ว่าเราใช้ใช้อย่างอื่นอยู่แล้ว
ครับ
เคยใช้เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ให้ลดลงมา
ลดลงมา ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่อาดีอัตราส่วนปกติ แล้วอย่างสับปะรดเนี่ยกรณีถ้าเราปลูกใหม่ๆเนาะเราก็จะต้องมีการฆ่าหญ้า
ครับ
หรือคุมหญ้า
ครับ
เราก็เอายาฆ่าหญ้านะมาผสมพร้อมกับอาดีฉีดทีเดียวได้เลย
ครับ
แต่เราลดอัตราส่วน
สัดส่วนลง
ของยาฆ่าหญ้าลงมาครึ่งหนึ่งสมมุติ น้ำสองร้อยลิตรไอยาฆ่าหญ้าเราใช้ ครึ่งลิตรเนี่ยสมมุตินะครึ่งลิตรเราก็เหลือ
ครับครับ คือ
สมมติสมมติลิตรนึงอ่ะเขามี
หนึ่งโล ครับ
เขามีเท่าไหร่ลิตรนึงก็ร้อยร้อยซีซีเนี่ย
ครับ
เราก็ลดเหลือห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
คือเราจะใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้ลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
และลดปริมาณแล้วไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ผลได้ผลเพราะอาดีเนี่ยจะไปช่วย เพิ่มประสิทธิภาพของยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมหญ้านั้นๆ
ครับ ครับ
ให้มันออกฤทธิ์เร็ว
ครับ
นะแล้วหญ้ามันจะตายดีถ้าเป็นยาคุมก็หญ้าก็จะไม่ขึ้นหรือถ้าขึ้นก็น้อยมากอะไรเงี้ยอย่างนั้นนั่นคือข้อดีของ
ครับ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งคือสามารถผสมกับอะไรก็ได้
ครับ
บางคนก็ว่าอ้าวมันจะเป็นไปได้ยังไงแต่แต่มันเป็นไปได้แล้วเพราะมีคนเขาใช้ได้ผลมาแล้ว
ครับ
ที่สุพรรณบุรี
ครับ
กรณีผสมยาฆ่าหญ้า
ครับ
แต่อัตราส่วนแบบที่ผมว่าไปเมื่อกี้ก็คือว่าลดนั้นลงครึ่งหนึ่งอันนี้อัตราส่วนปกติ
ครับ
หญ้านี่โอ้โหตายดีจัง
ครับ
<laughs> อย่างนั้นอัตราส่วนก็ไม่ยุ่งยากเนาะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไปข้อระวังก็คืออย่าให้เกินแค่นั้นเอง
ครับ
ทีนี้ปัญหาต่างๆที่มันมีเนี่ยเรื่องเชื้อราเกาะรากกินรากอะไรเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไป ทีนี้ในระหว่างเนี้ยมันป่วยเนี่ย
ครับ
เราก็ถี่หน่อยนึง
ครับ
คืออาทิตย์ละสองครั้ง
สองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง ฉีดไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
อาจจะใช้เวลาสักหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเราพอเราฉีดไปปุ๊บในแต่ละครั้งเราก็สังเกตดู
ครับ
อาการของ
พืช
ของพืชเรา
ครับ
ว่าเออหลังหลังหลังจากที่เราฉีดอาดีไปแล้วเนี่ย อาการมันเป็นยังไงมันเริ่มดีขึ้นไหม มันมันจะมันก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้น มันจะฉีดปุ๊บดีปั๊บมันเป็นไปไม่ได้เนาะ
ไม่ไม่มีครับครับ
ไม่มีเนาะเออไอ้นี่ไอ้อย่างนี้นะมันก็ต้องเข้าใจ
ครับ ต้องใช้เวลาหน่อย
เพราะมัน มันไม่ใช่เป็นเคมี
ครับ
ไหมถ้าเคมีปุ๊บอะ
ขนาดเคมียังไม่ดีนะ
มันมันจะหายไวแต่มันก็พักเดียวเดี๋ยวมันก็มาอีกแต่อันนี้มันช้าแต่ว่ามันได้ผลระยะยาว
ครับ ครับ
เนาะเออมันมันอย่างนั้น นะ ข้อดีของอาดีก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะทำให้เราลดต้นทุน
ครับ
ทีนี้มันลดต้นทุนยังไง ก็ลดต้นทุนก็คือว่า สมมุติเราเคยใช้ไอสารชนิดอื่นๆน่ะ
ครับ
ปริมาณเท่าไหร่เราลด สมมติเราเราใช้หนึ่งร้อย
ครับ
เราลดลงมาเหลือห้าสิบ
ห้าสิบ
อีส่วนที่หายไปก็คือเราก็เหลือเป็นกำไรแล้วใช่ไหม
ครับ ลดต้นทุนลง
ทีนี้เราก็เออลดลง
ครับ
ค่อยๆปรับอัตราส่วนอย่างอื่นน่ะ
ครับ
ลดลงทีละนิดละนิดละนิด จนพอมันมันมาอยู่ขนาดพอดีแล้วมันได้ผล
ปุ๋ยเราก็ลดลงใช่ไหม
ลดลง
สับปะรด
สมมติลดลงลดลงหมดเลยทุกอย่างลดลงครึ่งนึง
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เลย
จากไร่นึงต่อกระสอบเราลดเหลือครึ่งกระสอบ
เออ เหลือครึ่งนึงเหลือครึ่งกระสอบ
ครับ ครับ
อ่าอย่างนั้น เคเคมีก็ลดลงจะเป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยอะไรก็ไม่รู้ละ
ครับ
คือเราเคยใช้เท่าไหร่ให้ลดลงมาครึ่งนึง
ครับ ครับ
สมมติรอบแรกเนี่ยเราลดลงมาครึ่งนึงแล้วเราได้สับปะรด
ครับ
เป็นที่พอใจ
ครับ
จะได้ไร่ละกี่ตันอันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะ
ครับยังไม่รู้
เออโดยปกติได้เท่าไหร่
<laughs> ไร่นึงก็อย่างมากอัปปาใหม่ก็ประมาณแปดตันนะ
ต่อไร่
ครับต่อไร่
เออ เออทีนี้ทีนี้เราต่อไร่นี่คือปุ๋ยหนึ่งลูก
ครับ
ใช่ไหมแปดตันนี่คือปุ๋ยหนึ่งลูก
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามาลดปุ๋ยลงครึ่งลูก
ครึ่งลูก
แล้วใช้อาดีอัตราส่วนอย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้
ครับ
เราก็ดูว่าไร่หนึ่งเราจะได้น้ำหนักเท่าไหร่
ครับ
ไม่แน่อาจจะว่า
จะเพิ่ม
อาจจะได้อ่ะมันไอ้เพิ่มนี่เพิ่มแน่นอนแต่มันจะเพิ่มเท่าไหร่
<laughs> ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
หมายสมมติว่า อาดี ใช้อาดีไปแล้วหนึ่งไร่ใช้ปุ๋ยเคมีครึ่งลูกได้น้ำหนักสิบห้าตันเงี้ย พอใจไหมถ้าได้อย่างนั้น
<laughs> โอ้ใช่เลย
เออเนาะทีนี้พอพอครั้งแรกลดครึ่งลูก ครั้งต่อไปลดลงอีก
<laughs> ครับ
ครึ่งหนึ่งสมมติว่าห้าสิบโล
ครับเหลือยี่สิบห้า
เอาใช้ยี่สิบห้าโลเออ
ยี่สิบห้าโล
แล้วได้น้ำหนักอย่างเดิม
ครับ
โอเคเลยใช่ไหมทีเนี้ยทีนี้เราลดต้นทุนไปเยอะ
ครับ ต้นทุนเยอะ
นี่เราพูดแค่ไร่เดียวแล้วถ้าสามสิบไร่ล่ะเป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับ
เออนั่นนั่นคือจุดที่เราจะได้กำไรท
ครับ
ี่ว่าอาดีลดต้นทุน
ครับ
คือลดต้นทุนไอสารตัวอื่น
ครับ
ใช่ไหมล่ะและอีกอย่างคือมันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรา
ครับ
และผู้บริโภค
ครับ
ใช่ไหมถ้าถ้าเวลาเราฉีดเนี่ยถ้าเราไม่มียาฆ่าหญ้าหรือตัวอื่นมาปน
ครับ
ฉีดตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องมาปิดปากปิดจมูก
ครับ
นะเพราะมันไม่อันตรายเพราะมันเป็นชีวภาพ
ครับ ครับ
เนี่ยเขาเขาสกัดมาจากนมผึ้ง ซึ่งนมผึ้งมันมันเป็นจะแบบว่าเขาจะมาในรูปของโปรตีนและก็จะกลายเป็นอะมิโน
ครับ
ซึ่งมันเป็นงานวิจัย
ครับ
มันไม่เหมือนไอชีวภาพที่เรามาหมักกันเองเนาะเอา
ครับ
ผักมั่งกล้วยมั่ง <laughs> ไปใส่ใช่ไหมทีนี้พอใช้ไปนานๆอย่างนั้นมันเป็นเชื้อรา
ครับ
เออแต่ตัวนี้
ขอเชื้อไปตายนะ
ไม่เป็น ไม่เป็นเชื้อราแล้วจะป้องกันเชื้อรา ไม่ให้เข้ามาและแมลงอื่นๆมันก็จะไม่ไม่มารบกวนถ้าเราพ่นประจำนะ
<laughs> ครับ
เราจะสังเกตดูได้แล้วตัวเราก็จะสบาย
ครับ
เราได้ละอองอ่ะได้ละอองอาดีเนี่ย
<laughs> ใส่คีบีเยอะก็ไม่ไหวแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้เงินอีก
เออ เออใช่ละร่างกายเราก็สบาย
<laughs> ครับ
นั่นแหละ นี่ นี่คลิปนี้ก็เป็นไร่สับปะรดที่ห้วยมุ่น แล้ว ครั้งต่อไปเราก็จะมาติดตามผลใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็คือว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ขึ้นมาช่วยแก้ปัญหาสับปะรดในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าใบแดงเนาะ
คนเน่า ครับ
ให้กับเกษตรกร บ้านห้วยมุ่นสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ